ประกาศข่าว เรื่องการปฏิบัติธรรมแบบนำสมาธิเชื่อมจิต องค์เพชรภัทรนาคานาคราช หรืออาจารย์น้องไนท์ นิรมิตเทวาจุติ ทรงเมตตาอัญเชิญแสงแห่งธรรมลงมาเพื่อเชื่อมจิตมนุษย์ โดยการมอบหมายให้ทีมงานแอดมินกลุ่มนิรมิตเทวาจุติ ดำเนินการจัดงานในลักษณะที่ให้ผู้มีจิตใสมีใจใฝ่ทางธรรม ได้เข้าร่วมการปฏิบัติธรรมแบบสมาธิเชื่อมจิตดังกล่าวนี้โดยทั่วถึงกัน สถานที่จัดงานครั้งต่อไปคือที่กรุงเทพมหานครวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรดคอยติดตามรายละเอียดเวลาสถานที่และการลงทะเบียนจองที่นั่ง ซึ่งจะแจ้งให้ทราบทางช่องทางทั่วไป เมื่อมีการวางแผนกำหนดการและระเบียบการต่างๆเสร็จเรียบร้อย จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน